ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แกรี่ เนวิลล์ตำนานแบ็คขวาปีศาจแดงออกโรงวิเคราะห์อย่างน่าสนใจว่า ตอนนี้มีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลและจะส่งผลให้จบฤดูกาล 2021 ถึง 2022 โดยอันดับที่ต่ำกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอน ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หลังจากที่ผมดูเกมคู่ลิเวอร์พูลปะทะเชลซีจบไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ก็เริ่มรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่าทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์มีอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องเกิดขึ้นแล้ว แต่ก็ไม่สามารถชี้นิ้วจิ้มลงไปตรงๆได้ซะทีเดียวว่าอะไรคือความผิดปกตินั้น เนฟกล่าวผ่านรายการ Webby and O'Neill YouTube Channel ตามที่เราทราบกันก็คือคล็อปป์ไม่ได้รับเงินจากเจ้าของสโมสรให้ใช้เพื่อยกระดับขุมกำลังตามที่คาดหวังไว้ แต่เคราะห์ดีที่เขาเป็นกุนซือประเภทใช้วัตถุดิบในมือได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมาแต่ไหนแต่ไร แต่ห้ามลืมเด็ดขาดว่าสิ่งนี้มันช่วยให้ทีมแข็งแกร่งเหมือนเดิม แต่ไม่ได้ช่วยให้แข็งแกร่งขึ้น อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม แม้จะซื้อนักเตะใหม่ได้แค่คนเดียวคือโคนาเต้ พวกเขาไม่มีจุดอ่อนให้หยิบมาถกเถียงกันมากนัก ไม่มีอะไรเสียหายเลยเมื่อมองจากภาพรวม แม้เกมล่าสุดจะพลาดโอกาสคว้าชัยชนะไปแบบน่าเสียดายก็ตาม มันมีทรงบางอย่างที่ฟ้องว่าพวกเขาไม่สามารถรักษาโมเมนตัมดีๆเอาไว้ได้สม่ำเสมอ แม้จะดูดีแต่ก็ไม่ทำให้รู้สึกมั่นใจว่าจะเอาชนะคู่แข่งได้ต่อเนื่องจริงๆ ฉะนั้นเมื่อสถานการณ์มันเป็นเช่นนี้ลิเวอร์พูลไม่มีวันคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตามที่ฝันแน่นอน สำคัญคือจะจบฤดูกาลนี้ด้วยอันดับต่ำกว่าแมนยูไนเต็ดแน่นอน โอเว่น เบ็คเผยคำแนะนำของเอียน รัชผู้เป็นลุงของตัวเองในการเป็นนักเตะอาชีพว่าตั้งแต่เริ่มเล่นฟุตบอลลุงก็ให้คำแนะนำมากมายที่ช่วยในการค้าแข้งของตัวเอง แม้ว่ารัชจะเป็นกองหน้าและตัวเองเป็นแบ็คซึ่งคำแนะนำส่วนใหญ่ก็จะใช้ในส่วนของจิตใจ ที่ลุงรัชแนะนำมาก็คือทำงานให้หนักและอย่ายอมแพ้ มีสมาธิทุกวันในการซ้อมพร้อมๆกับสุดยอดนักเตะที่อยู่ในทีม เบคยังพูดถึงการลงเล่นในแอนฟิลด์ว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าภูมิใจมากๆได้เล่นในแอนฟิลด์ซึ่งเป็นเกมแรกๆที่มีแฟนบอลกลับเข้ามาด้วย เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ นอกจากนี้แบ็กวัย 18 ปียังบอกว่าผมสนุกที่ได้เล่นกับเฟอร์กีฟันไดได้ซ้อมกับแอนดรูโรบสันกับคอสตาซิมิคาสที่เป็นสุดยอดฟูลแบ็กระดับโลกทั้งนั้น การได้เก็บเกี่ยวจากพวกเขาเล็กๆน้อยๆทำให้กลายเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้น ประตูสุดสวยในเกมกับเบอร์ลี่ได้ลุ้นประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีก การทำประตูของซาดิโอ มาเน่ในเกมกับเบอร์ลี่ได้รับการเสนอชื่อลุ้นรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของพรีเมียร์ลีก เจ้าของเสื้อเบอร์ 10 เป็นคนจบสกอร์อย่างเด็ดขาดจากจังหวะประสานงานกันอย่างสวยงาม ที่ทำให้หงส์แดงยิงประตู 2-0 ในชัยชนะเหนือเดอะคราเลตที่แอนฟิลด์ ลูกยิงดังกล่าวเป็น1ใน 8 รายชื่อลุ้นรางวัลประตูประจำเดือนของพรีเมียร์ลีก ใครติดลบเยอะสุดเผยผลต่างรายจ่ายรายรับทีมพรีเมียร์ลีกหลังปิดตลาด หลังจากที่ตลาดการเสริมทัพของพรีเมียร์ลีกรอบล่าสุดปิดตัวลงไปแล้วนั้นผลก็ออกมาว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่มีผลต่างติดลบเมื่อหักลบรายจ่ายกับรายรับในด้านการเสริมทัพเยอะที่สุดตามมาด้วย2ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์อาร์เซนอลเป็นสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีผลต่างติดลบมากที่สุดเมื่อหักลบระหว่างรายจ่ายกับรายรับในตลาดการเสริมทัพรอบล่าสุดด้วยจำนวนเงินลบ 131.8 ล้านปอนด์โดยสถิตินี้นับเฉพาะดีลที่มีการเปิดเผยเรื่องค่าตัวในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลถือเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกที่ใช้เงินเสริมทัพไปมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่แล้วจากการควักกระเป๋าจ่ายเงินไป 156.8 ล้านปอนด์จนได้นักเตะอย่างเบนไวท์ มาร์ตินโอเดการ์ด อารอนแรมสเดลและทาคิฮิโร่โทมิยาสุมาร่วมทัพในทางกลับกันพวกเขาได้เงินจากการปล่อยนักเตะเพียง 25 ล้านปอนด์ซึ่งมาจากการโละโจวิล็อกให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ทั้งนี้แมนยูไนเต็ดตามมาเป็นอันดับ 2 ด้วยตัวเลขลบ 103.7 ล้านปอนด์หลังจากใช้เงินเสริมทัพไปถึง 133.7 ล้านปอนด์ ขณะที่ได้เงินจากการขายนักเตะ 30 ล้านปอนด์โดยที่แมนซิตี้เป็นที่ 3 ด้วยผลต่างลบ 72.7 ล้านปอนด์ ขณะที่เชลซีนั้นแม้ว่าจะควักกระเป๋าช็อปนักเตะมากถึง 97.5 ล้านปอนด์แต่พวกเขาก็ขายนักเตะได้เงินรวมกัน 94.4 ล้านปอนด์จนทำให้ผลต่างอยู่ที่ลบ 3.1 ล้านปอนด์เท่านั้นส่วนลิเวอร์พูลที่ซัมเมอร์นี้ได้แค่อิบราฮิมาโกนาเต้มาเสริมแกร่งมีผลต่างระหว่างรายจ่ายกับรายรับที่ลบ 11.5 ล้านปอนด์ สรุปอันดับทีมที่มีผลต่างระหว่างรายจ่ายกับรายรับเยอะที่สุดของพรีเมียร์ลีกในตลาดการเสริมทัพรอบล่าสุดนับเฉพาะดีลที่มีการเปิดเผยค่าตัว 1 อาร์เซนอลลบ 131.8 ล้านปอนด์ 2 แมนยูไนเต็ดลบ 103.7 ล้านปอนด์ 3 แมนซิตี้ลบ 72.7 ล้านปอนด์ 4 เวสต์แฮมลบ 63.3 ล้านปอนด์ 5 เลสเตอร์ลบ 55 ล้านปอนด์ 6 สเปอร์ลบ 54.6 ล้านปอนด์ 7 ลีดลบ 43 ล้านปอนด์ 8 เบรนท์ฟอร์ดลบ 31.1 ล้านปอนด์ 9 พาเลซลบ 28.5 ล้านปอนด์ 10 นิวคาสเซิลลบ 25 ล้านปอนด์ 11 เบอร์ลี่ลบ 17.5 ล้านปอนด์ 12 วูฟลบ 12.4 ล้านปอนด์ 13 ลิเวอร์พูลลบ 11.5 ล้านปอนด์ 14 เชลซีลบ 3.1 ล้านปอนด์ 15 เอเวอร์ตันลบ 1.6 ล้านปอนด์ 16 วัตฟอร์ดบวก 5.5 ล้านปอนด์ 17 นอริชบวก 6.1 ล้านปอนด์ 18 แอสตันวิลล่าบวก 7 ล้านปอนด์ 19 ไบรตันบวก 17.9 ล้านปอนด์ และ 20 เซาท์แฮมป์ตันบวก 25 ล้านปอนด์ จับตา 6 สตาร์หน้าใหม่พรีเมียร์ลีก บรรดาสโมสรในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ใช้เงินเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมารวมๆกันราว 1,350 ล้านปอนด์ซึ่งก็มีผู้เล่นหลายคนที่ถือเป็นหน้าใหม่ของลีกและนี่คือ 6 สตาร์ดังที่น่าจับตาดูเหลือเกินว่าจะรุ่งหรือร่วงกับการมาค้าแข้งในลีกสูงสุดเมืองผู้ดี ราฟาเอล วารานจากแมนยูไนเต็ด ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลกับเรอัลมาดริดแถมได้แชมป์โลกกับทีมชาติฝรั่งเศสมาแล้ว ดังนั้นวารานมาเพื่อเป็นตัวหลักในแนวรับปีศาจแดงแน่นอน ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดีทีเดียวสำหรับการเปิดซิงในเกมที่ปีศาจแดงบุกเชือดวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ 1-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ด้วยชื่อชั้น ฝีเท้าและประสบการณ์ เชื่อว่าปราการหลังวัย 28 ปีน่าจะไปได้สวยกับการโลดแล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด และค่าตัวที่ย้ายมาจากราชันชุดขาวแค่ 40 ล้านปอนด์ถือว่าถูกมากๆ เมื่อเทียบกับนักเตะระดับเวิลด์คลาสอย่างวาราน ฟันธงตัวหลักปีศาจแดงยาวๆ อิบราฮิมาโกนาเต้จากลิเวอร์พูล ตอนแรกถูกคาดหวังว่าจะเข้ามาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักคู่กับเฟอร์กิลฟันไดแต่ด้วยการที่เจอมาติปโชว์ฟอร์มได้ดี และได้เล่นยาวมาตลอดนับตั้งแต่เปิดซีซั่นทำให้ปราการหลังเฟรนช์แมนวัย 22 ปี ซึ่งย้ายมาจากอาร์เบไลป์ซิกในราคา 36 ล้านปอนด์ยังคงต้องเฝ้ารอการลงเล่นนัดแรกอย่างเป็นทางการ ภายใต้ยูนิฟอร์มหงส์แดง แต่ด้วยรูปร่างใหญ่โต แข็งแกร่ง เร็วและทางบอลดี เจ้าตัวก็มีโอกาสได้แจ้งเกิดในเวทีพรีเมียร์ลีกเหมือนกัน กระนั้นก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเอาชนะใจกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์ให้ได้เสียก่อน เพราะนอกจากต้องแข่งกับมาติปแล้ว อย่าลืมว่ายังมีโจโกเมสและนาธานฟิลิปพร้อมแย่งชิงโอกาสด้วย ฟันธงรอดูยาวๆ แต่น่าจะเป็นอนาคตของหงส์แดงได้ ซาอุล ยีเกสจากเชลซี ปิดดีลย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดยืมตัวบวกเชลซีมีออปชั่นซื้อขาด 30 ล้านปอนด์แบบหวุดหวิดในวันเดดไลน์ตลาดช่วงซัมเมอร์ ซึ่งถือเป็นดีลที่น่าสนใจไม่น้อยสำหรับเชลซีที่มีแดนกลางโอเคอยู่แล้ว ดังนั้นมันจึงชัดเจนว่ากุนซือโธมัส ทูเคิ่ลต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งเชิงลึกให้กับขุมกำลังแดนกลาง เพื่อที่จะสามารถหมุนเวียนนักเตะได้อย่างคล่องตัว แต่จุดเด่นของซาอุลที่ฉีกไปจากเอ็นโกโลกองเต้ จอร์จินโยและมาเตโอ โควาซิชคือเจ้าตัวเป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายบทบาท แถมมีทีเด็ดเรื่องทำประตู ดังนั้นเชลซีจึงน่าจะได้ประโยชน์ตรงจุดนี้ไม่มากก็น้อย ฟันธงช่วยสิงห์บลูได้แน่ ทาคิฮิโร่ โทมิยาสุจากอาร์เซนอล พิสูจน์ตัวเองได้ในระดับหนึ่งในศึกเกาโชเซราอิตาลีกับโบโลญญา แต่การย้ายมาเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกแถมอยู่กับสโมสรใหญ่อย่างอาร์เซนอลที่ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดี ถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับปราการหลังทีมชาติญี่ปุ่นวัย 22 ปี เรื่องโอกาสลงเล่นนั้นเจ้าตัวคงได้จากกุนซือมิเกลอาร์เตต้าแน่ๆ แต่จะทำได้ดีหรือไม่ก็อีกเรื่อง อย่างไรก็ตามข้อดีของโทมิยาสุคือ เจ้าตัวเป็นกองหลังที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวา ซึ่งบางทีอาจจะถูกอาร์เตต้าจับไปเล่นเป็นแบ็กขวา ที่กำลังเป็นจุดอ่อนของทีม และแจ้งเกิดตรงนั้นก็ได้ ฟันธงลุ้นเหนื่อยในยุคอาร์เตต้าแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ลีออน เบลลี่จากแอสตันวิลล่า ช่วงหนึ่งเคยเป็นนักเตะที่ทั้งแมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและเชลซีให้ความสนใจ แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ได้ย้ายมาโชว์เพลงแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกตามคาด ถึงแม้ไม่ใช่กับสโมสรใหญ่ แต่การมาเริ่มต้นกับสโมสรอย่างแอสตันวิลล่าก็ใช่ว่าจะเลวร้าย แถมเหมาะสมดีด้วย เพราะโอกาสลงเล่นแบบต่อเนื่องมีแน่นอน แถมเปิดตัวได้ค่อนข้างสวยทีเดียว เพราะในเกมเปิดซีซั่นที่แพ้วัตฟอร์ด 2-3 เบลลี่ลงสนามเป็นตัวสำรอง และใช้เวลาแค่ 10 นาทีทำแอสซิสต์ได้ แม้ตอนนี้มีปัญหาบาดเจ็บรบกวน แต่ปีกสายสปีดชาวจาเมกาวัย 24 ปีคนนี้ เป็นนักเตะที่น่าสนใจเลยทีเดียว ฟันธงอาวุธเด็ดสิงห์ผงาด คริสเตียนโรเมโรจากท็อตแนมฮอสเปอร์ ย้ายมาจากอตาลันตาภายใต้สัญญายืมตัวโดยสเปอร์มีออปชั่นซื้อขาด พร้อมกับดีกรีที่ไม่ธรรมดา เพราะเป็นถึงเจ้าของตำแหน่งกองหลังยอดเยี่ยมเซเรียเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แถมเพิ่งคว้าแชมป์โกปาอเมริกา 2021 กับทีมชาติอาร์เจนตินา เมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นโรเมโรถูกแฟนบอลไก่เดือทองคาดหวังไว้สูงแน่นอน ซึ่งเรื่องความเก่งนั้นมีอยู่แล้ว แต่ประเด็นสำคัญในตอนนี้คือคู่เซนเตอร์แบ็กหลักของทีมอย่างดาวินซอน ซานเชส และเอริก ดาเยอร์กำลังเล่นได้แข็งแกร่งมากๆ เพราะสเปอร์เป็นเพียงทีมเดียวในลีกเวลานี้ที่ออกสตาร์ทแบบคว้าชัย3นัดรวด แถมยังเป็นทีมเดียวที่ไม่เสียประตูด้วย ดังนั้นปรากำลังเลือดฟ้าขาววัย 23 ปี คงต้องรอโอกาสพิสูจน์ตัวเองก่อนในช่วงนี้ แต่ด้วยคุณภาพแล้วโรเมโรน่าจะช่วยทีมได้ไม่น้อย โดยเฉพาะในระยะยาว ฟันธงอาจยังไม่ใช่แกนหลัก แต่ช่วยยกระดับแนวรับไก่เดือยทองได้ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ